จะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษลูกศรและเข็ม เมื่อเราใช้เทียนลนไปที่แท่งเหล็กที่วางอยู่ด้านบน ไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่เราเห็นเหมือนเข็มเย็บผ้ายังวางตัวอยู่นิ่งๆ แต่กระดาษลูกศรกลับหมุนเคลื่อนที่ ยิ่งเราจุดเทียนเข้าไปให้มีความร้อนเพิ่ม กระดาษลูกศรก็ยิ่งหมุนแรงขึ้น และเมื่อเอาเทียนออกจากแท่งเหล็ก กระดาษลูกศรก็จะเคลื่อนตัวกลับมาในทิศทางเดิม ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า เมื่อแท่งเหล็กได้รับความร้อน โมเลกุลภายในของแท่งเหล็กจะยืดขยายตัว เพราะเหล็กมีคุณสมบัติสามารถเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวได้ เมื่อมันได้รับความร้อนสูง การยืดขยายตัวนี้ทำให้แท่งเหล็กหมุน จนเข็มเย็บผ้าที่วางอยู่ด้านล่าง หมุนตามไปด้วย แต่การหมุนเบาๆนี้ สังเกตเห็นด้วยตาเปล่าได้ยาก ดังนั้นถ้าเรานำกระดาษที่ตัดเป็นรูปลูกศรซึ่งมีน้ำหนักเบา มาติดไว้ที่เข็มเย็บผ้า เราจะสามารถสังเกตเห็นการหมุนของเข็มได้อย่างชัดเจน ยิ่งใช้เทียนหลาย ๆ เล่ม ยิ่งทำให้เกิดความร้อนสูงขึ้น โมเลกุลของเหล็กก็จะยิ่งยืดตัวมากขึ้น เข็มเย็บผ้าก็จะหมุนเร็ว จนทำให้เราเห็นลูกศรหมุนกลับไปกลับมาได้นั่นเอง